Roblox แข่งเป่าแมลง simulator ใครแพ้กินแมลงสาบ เข้ามาแล้วต้องฝึกปอดกันก่อนนะคะ เราจะมีค่าปอดกับค่าปากจูนะ บริหารปาก พอเป่าจนปอดเต็มนะคะทำการอัปเกรดนี่แล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีลูกบอลไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น ยังไม่พอฝึกปอดแล้วตอนนี้ต้องฝึกปากด้วยปอดปอดมาลองดูซิว่าผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งหมดห้าคน จะมีสาวๆที่แบบว่าเป็นนักเป่าแมลงสาบตัวยงนะคะ ลองดู ลองกันดูสิคะ
Ready, go!
ใครแพ้กินแมลงสาบนะคะอุ้ยอุ้ยมันไม่ใช่เล่นๆ มันไม่ใช่เล่นๆ มันต้องกดไปเรื่อยๆ ซึ่งจะบอกว่าในแบบนี้เนี่ยมันมีสัตว์เลี้ยงด้วยนะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงของเราก็จะเป็นแมลงเหมือนกัน ได้เป็นตัวตะขาบมานะทุกคน มาคนต่อไป
Ready,
หูยอันนี้พลังห้าล้านเลย
go!
เราพลังแค่แปดแสนเอง แต่พลังนิ้ว พลังนิ้ว โอ้โห เราต้องเปิดสัตว์เลี้ยงกันหน่อยแล้ว ไหนดูดิโอ้โหมีแมลงสาบ มียุง แล้วก็มีแมลงวันด้วย ไหนดูดิ โอ้ my god ได้ยุงสามดาว ไป เข้าปากไปซะ ปล่อยพลังแมลงสาบเข้าไป เออ บุกเข้าไปลูก บุกเข้าไปลูกพูดพูดผมช่วยเป่านะ ผมช่วยเป่าปากโอ้โห ช่วยเป่าหรือช่วยดูดแมลงสาบเข้าปากเนี่ย เฮ้ในระหว่างที่นายกำลังฝึกตนอยู่นั้น แข่งขันกับฉันไหมล่ะ ก็มาดิครับ จะได้รู้กันสักทีว่าใคร ใครมันจะเป็นผู้ชนะนะกันวะ <laughs> โทษทีนะน้องพี่เก่งเกิน <laughs> โห ถ้าเราแข่งขันชิงแชมป์โลกชนะแล้วเนี่ย เราสามารถเข้าไปในห้องคิงได้ด้วยนะ นี่คือราชาแห่งการเป่า สู้กับฉันได้รอดกันแล้วค่อยมาพูด ได้เวลาแมลงสาบสตัน เฮ้ย ต้านเหรอต้าน ต้านอืมอืมอืมน้อยไม่ยอม ฉันไม่ยอม ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน ฉันก็ไม่ยอมเหมือนกัน หุย ห้องบอสเป็น Skibidi นี่เราต้องเป่าแมลงสาบสู้กับ Skibidi อ่ะโอ๊ยเป่าหนู สบาย สบายมาก เอาจริงไม่คิดว่าเกมมันจะยาวขนาดนี้นี่เราต้องสู้กับพวกหัวส้วมนะคะ แล้วก็ยังจะต้องไปห้องบอสที่ Toilet House อีก เอาล่ะ ตอนนี้คิดว่าน่าจะพอสู้ได้แล้วนะ เพราะเรามีพลังอยู่ สี่ร้อย กว่า ฉันจะเอาหนูเข้าปากแก
Ready, go!
ลุย stun stun ไป ไม่มีทาง ไม่มีทาง เอาหนูเข้าไปกินในปากซาโอ้ยมันใช้พลัง มันใช้พลังหนูบุกก็มาดิครับ ก็มา ก็มา เอาเข้าไปกิน เอาเข้าไปใกล้แล้ว ใกล้แล้ว yes ก็ถือว่าเป็นแบบที่น่าสนใจนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะ